สามพุทธทาส
คาถา
จะนำชาติไทยรุ่งเรือง เกียรติคุณฟุ้งเฟื่องขจรขจายร้องดังๆ
กระจาย
ปณิธานสามพุทธทาส
คาถา
จะนำชาติไทยรุ่งเรือง เกียรติคุณฟุ้งเฟื่องขจรขจายทำตนให้เข้าถึงธรรม ถอดใจถลำจากอำนาจวัตถุนิยม
ดัง
ทำความเข้าใจทุกคนต่างศาสนา
ๆขอบคุณนะ
ปีแล้วนะ
จะพบสันติสุข
ทุกเวลา
ทุกเวลา มามาสืบสานป
ปานิธาน
ณิธาน ทำตนให้เข้าถึงธรรม ถอดใจถลำจากอำนาจวัตถุนิยม ทำความเข้าใจทุกคนต่างศาสนา
สนา
จะพบสันติสุขทุกเวลา
เวลา
มามาสืบสานปานิ
ปานิธา
กว่าจะจบเพลง
มามาสืบสา
สารปานิธา
น ปาณิธานสืบสานไหมคะ อ่า สืบสานนะคะ
อ่าคุณย่าปรบมือเลยเห็นไหมคะ
เก่ง
เก่งมาก
ขอบคุณหรือยังคะ อ่าขอบคุณ
อ่าต่อไปค่ะ